ในช่วงระยะเวลาวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ ดวงของคุณนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ ไพ่นะคะ ถ้าพลังงานดีรับไป แต่ถ้าไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ แต่ว่ามี่เชื่อว่าคนที่มาเจอคลิปนี้ คนที่เกิดวันจันทร์ พลังงานดีๆรอคุณอยู่ ตั้งจิตให้ดีนะคะ อ่ะ มี่จะเปิดห้าใบนะคะ คนที่วันจันทร์นะคะ สัปดาห์นี้นะ คุณจะเจออะไรบ้าง โอ้ การเงินขึ้นมาเลยนะคะ โชคเข้ามา ความสัมพันธ์ข่าวดี การงาน อื้อหือ โอ้ ความสำเร็จทุกอย่าง ความสมหวัง ความสุข ครอบครัว The Moon สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ต้องระวังคือความคิดของตัวเราเองนั่นแหละ อ่ะ เห็นไหมคนวันจันทร์ พระจันทร์เห็นไหมนะคะ อันนี้คือต้องเตือนคนที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ เป็นคนที่นอย <laughs> ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ถ้าใช่บอกใช่นะ คิดมากคิดเยอะคิดไปก่อน กังวลวิตกกังวล move on ไม่ได้ พลังงานนี้ ระวังแค่นั้นนะ ที่เหลือคือดีหมดนะ การเงินมีโชค สัปดาห์นี้คุณจะมีโชคเข้ามานะคะ คุณจะมีข่าวดี อ่ะ ข่าวดี ข่าวดีของคุณเนี่ยมาจากการเงินการงานทั้งนั้นเลย ไพ่สุขสมหวังเนี่ย ไพ่สิบถ้วยคือไพ่การเฉลิมฉลอง ความสุขความสมหวัง ไพ่ดีมาก แต่เสียอย่างเดียว ระวังในเรื่องของความคิดนะคะ อย่าวิตกกังวลเกินเหตุ อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ปล่อยมันไปนะคะ move on ให้ได้ บางคน เอ่อ เรื่องความรักนะคะ อาจจะมีอะไรที่มันไม่โอเค ปล่อยผ่าน เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่เราคิดซ้ำๆวนๆซ้ำๆ เสียสุขภาพจิตค่ะ บอกเลยนะคะ ความเครียดในสัปดาห์นี้อาจจะมีความเครียด ความวิตกกังวล นอนไม่หลับ ระวังแค่เรื่องนี้ นอกนั้นน่ะ เอาไหมล่ะคะ เรื่องเงินน่ะ โชคลาภนะคะ การงาน ไปในทิศทางที่ดี ข่าวดี ความสัมพันธ์ แล้วสุดท้ายน่ะ คือแบบ อะไรดีๆรออยู่อ่ะ สิบถ้วยอะค่ะ ไพ่ดีที่สุดแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ รับคำทำนาย ใครแชร์ ขอให้ทุกอย่างที่ปรารถนา ทุกอย่างที่ต้องการ ไอ้ที่อะไรที่คุณรออยู่ความสุข ความสุขในครอบครัว ความสุข ความสมหวัง ทุกอย่างรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ลดความเครียดลง ลดความวิตกกังวลลง ที่เหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรร เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ